ทำไมฉีดใต้ตาถึงปูดเป็นก้อนนะครับ
ปกติแล้วกระดูกคนเรานะคะถ้ายังเป็นช่วงสาวๆกระดูกก็จะยังคงเต็มอยู่นะคะพอเราอายุเพิ่มขึ้น
นี่ กระดูกเนี่ยมันจะทรุดถ้าเราเนี่ยไปฉีดใต้ผิวมันจะปูดมา
มันจะปูดขึ้นมา
ใช่นะครับ
นี่คือรูปคนไข้จริงแล้วก็คนไข้อนุญาตให้ใช้รูปนะคะ
ใช่ ไปฉีดใต้ตาแต่ปรากฏว่าปูดขึ้นมาก็ไม่รู้จะแก้ยังไง
แล้วยิ่งยิ้มปุ๊บมันก็จะยิ่งขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ
เคสนี้ทีมแพทย์หมอสี่นะครับก็เริ่มจากการที่ซ่อมผิวก่อนเลยด้วย monopolar RF นะครับใช้ ArBeaute ซ่อมผิวให้มันแน่นขึ้นนะครับทีมแพทย์หมอซีนะครับจะตรวจบริเวณใต้ตาเนี่ย
จะเป็นการฉีดแบบเสริมกระดูกนะคะ ซึ่งคนไข้คนนี้นะคะก็ใช้ฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา
หมอใช้ 0.5 ซีซีร่องฟันเคี้ยวนะครับข้างละ 0.5 ซีซีแล้วก็ขมับก็ใช้อีก 0.5 ซีซี
คนไข้คนนี้ใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมด3 cc
Filler นะครับเปราโทโรเป็นฟิลเลอร์ของสวิตครับถ้าไปอ่านงานวิจัยเนี่ยมันจะกลืนไปกับผิวของเราเนี่ย
ก็จะทำให้ดูมีความเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่